ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายแพทย์กิติภูมิ วงศ์วรจิต ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดโครงการมอบของขวัญปีใหม่ พ.ศ. 2566 ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย กิจกรรมรวมพลังอสม.มอบของขวัญปีใหม่ใส่ใจผู้สูงอายุ เขตสุขภาพที่ 3 โดยมีนายชยัน สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวนครสวรรค์ได้กล่าวต้อนรับ นายแพทย์จักราวุธ จุฑาสงฆ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่าตามที่กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายมอบของขวัญปีใหม่ให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งประกาศไว้ให้ปี 2566 เป็นปีแห่งผู้สูงอายุไทย โดยมีการบูรณาการหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุข เพื่อสร้างการรับรู้แก่ประชาชน และค้นหาความเจ็บป่วยให้กับผู้สูงอายุ รองรับระบบการส่งต่อ การบริหารและมอบวัสดุเพื่อการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุตลอดปี 2566 ผ่านกลไกระบบสุขภาพปฐมภูมิเข้มแข็ง โดยให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน ซึ่งมีอสม.ซึ่งเป็นคนใกล้ตัวใกล้ชิดกับประชาชนเป็นหมอคนที่ 1 ร่วมทำงานกับหมอคนที่ 2 หมอสาธารณสุข และหมอคนที่ 3 บอกครอบครัว ในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุในชุมชน โดยได้จัดกิจกรรมขับเคลื่อนการดำเนินงาน การคัดกรองผู้สูงอายุในชุมชน โดยใช้กลไก 3 หมอ โดยอสม.ซึ่งเป็นหมอคนที่ 1 ดำเนินการคัดกรองผ่านแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.เชื่อมโยงฐานข้อมูลกับโปรแกรมสมุดบันทึกสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการเก็บข้อมูลสุขภาพ เพื่อนำไปสู่การบ่งชี้ภาวะสุขภาพ และทราบความต้องการของผู้สูงอายุสำหรับการวางแผนส่งเสริมสุขภาพ รักษาพยาบาลป้องกันโรค และฟื้นฟูสภาพตามกลไก 3 หมอให้มีประสิทธิภาพต่อไป โดยในวันนี้ได้มีการมอบของขวัญชุดสิทธิประโยชน์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการมอบแว่นตา ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ และฟันเทียมให้กับผู้สูงอายุด้วย